สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม GTA San Andreas นะครับ วันนี้มาอยู่กันกับ 1 วัน 1 อาชีพนะครับ วันนี้มาเป็นคนขับรถ Ambulance นะครับ มาดูกันว่าความยากง่ายของภารกิจนี้ยากหรือเปล่า แล้วก็ได้เงินดีไหมนะครับ นี่เลยด้านหลังเรานะครับ คือรถที่เราจะเอาไปทำงานในวันนี้นะครับ San Andreas ติดข้างรถชัดเจนนะครับ ก็จะบรรทุก ผู้บาดเจ็บได้สูงสุด 3 รายนะครับ ด้านหน้า 1 แล้วก็ ด้านหลังอีก 2 นะครับ มีเลข number ของรถด้วยนะครับ คันนี้คันที่ 71 คันนู้น 37 เดินขึ้นมาขึ้นรถเลย หลังจากขึ้นรถแล้วก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ติ๊กถูกนะครับ โอเค ได้รับเคสแรกแล้วนะครับ อยู่ใกล้ๆเลยครับ โอ้ตำรวจกำลังไล่เคสเหมือนกัน ต้องขอเบาเสียงเกมหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะถ้าเราเล่น ภารกิจอย่างเงี้ย เสียงไซเรนมันจะดังมากเลย ขึ้นขึ้นขึ้น ไม่รู้เมืองนี้โรงพยาบาลอยู่ไหน โอ้อยู่ตรงนี้เอง อยู่ใกล้ๆเลย สบายชิวๆ ลงครับลง50 บาทนะครับ ไปอีก2เคส 2เคสง่ายๆเลยอันนี้ เราเลือกที่จะมาเล่นในเมืองเล็กนะครับ เพราะว่าถ้าไปเล่นในเมืองใหญ่อะ รถรามันวุ่นวาย เราไปรับอีกเคสหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยส่งผู้บาดเจ็บทีเดียว
Good goddamn, I love humping that pig.
โอเคครับ ไปไปไปอีก1เคสนะครับ รับทีเดียวเลย2เคส แล้วก็ส่งทีเดียวเลยนะครับ ไปเลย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  มาครับขึ้นรถ 10 ล้อไทย
Run on home so I can hump on that pig a little while.
10 ล้อใจเย็น10 ล้อใจเย็น เหลือ15 วินะครับ15 วิลืมดูเวลาเลย5 วิสุดท้าย โอเคทันนะครับ แล้วก็มีเวลา57 วิ ไปรับ3เคส ชนแหลกแล้วครับ เวลาน้อย หลบหลบขอบคุณครับหลบหลบฉุกเฉินนะครับ ส่วนใหญ่รถจะหลบให้กันแทบจะทั้งหมดเลยนะ มันเป็นรถฉุกเฉินนะครับ โอเค ไปรับอีกหนึ่งเคส ทีเดียวเลย ทันอยู่นะครับ หลบทางนะครับ โอ้
Move, homie.
เกือบชนรถบรรทุก เฮ้ยรถไถไม่มีคนขับ อ๋อ มีอยู่ โอ้ยลุงเลือดสาดเลยลุงขึ้นรถเร็ว เร็วเร็วลุง โอ้โหรถบรรทุกได้ โอ้ยรถบรรทุกหลบไปขนาดนั้นเลยอ่ะ ขอบคุณนะครับแต่ไม่ต้องหลบขนาดนั้นก็ได้ ไปครับถึงโรงพยาบาลแล้วเชิญเชิญ โอ้450
You better let me out of here.
4 เคสติดกันเลยเดี๋ยวเราไปรับ2เคสตรงนี้ก่อนนะครับ ชนแหลกครับผมอ่ะ โอ้ลุงลุงเร็วลุงวิ่งวิ่งวิ่งลุงวิ่งครับ บวก15 วิ โอ้โหเหมือนซอมบี้เลยดูดิ ดูท่าดิอ๋อมอไซค์จะชน จะตายซ้ำซ้อนหรือเปล่า
We're almost always
โอ้รถไถหลบครับโทษทีผมรีบไปรับคนเจ็บ ลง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  บวกให้เรา25 วิเอาหลบไปลุง ให้หลบบาดเจ็บรอบ2โอ้ตำรวจอยู่ดีไม่โดน เร็ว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 ครับวิ่งเลยครับ แต่งชุดคาวบอยโคตรเท่
Where are your manners?
เจยอมหัวแดงเฟี้ยวจัด <coughs> เชิญครับเชิญเชิญวิ่งวิ่งวิ่งมาเลยเฮ้ยมีเครื่องบินบินผ่าน แล้วทำไมไม่วิ่งมาข้างหลังแล้วข้างหน้ามันมีคนนั่งแล้ว ไปวิ่งอ้อมหน้ารถทำไม มีเวลา1 นาทีนะครับ ทันอยู่แล้วสบายมาเล่นที่เมืองนี้ก็จะ รับคนได้เร็วหน่อยเพราะว่าเมืองมันเล็กมาก
Sure luck, son.
โอ้โห800รายได้ดีนะครับ
It's a bad day when your pig don't holler.
แต่ถ้าไปเล่นในเมืองใหญ่อะ ไอเคสที่ว่าสามเคสติดกันอะ เวลาไม่ทันนะเพราะมันไกลมาก ต้องโคตรซิ่งเลยถึงจะทันถ้าไปเล่นในเมืองใหญ่อะ โอเคขึ้นรถแล้วไปอีกหนึ่งเคส อยู่เรียงกันเลยค่อยยังชั่วนะครับ ไปครับพ่อหนุ่มคาวบอยขึ้นรถ เอ้าตำรวจขับมาชนเฉยเลย แล้วที่เราชนมั่งอะนะ มันก็จะมีปัญหานี่เห็นปะแกล้งถอยชนดาวขึ้นอะไรไปไง ลายที่สี่น่าจะรับไม่ได้นะคิดว่าลองดูดิ อ๋อ มันขึ้นมา Ambulance Full หมายถึงว่ารถเต็มแล้ว อ๋อมัน5เคสเลยเนี่ย5เคสติดกัน โอเคเราไปส่ง3เคสนี้ก่อนนะครับแล้วกลับมารับอีก2
Get out of my way!
บวก25วิไปรับอีก2นะครับ สบายเล่นเมืองเล็ก ประชาชนดีจริงๆครับ ขับรถหลบรถฉุกเฉินกันเป็นแถว โอเคนะครับต้องขอประทานอภัยอย่างสูงเมื่อจะเกิด เหตุการณ์อุบัติเหตุไม่สามารถเล่นต่อได้ เกมมันหลุดนะครับ มันก็เลยทำได้ไม่ต่อเนื่องก็เลย ขอจบไว้แต่เพียงเท่านั้นนะครับเดี๋ยวแถมให้อีกหน่อย นี่เดี๋ยวเราจะพาซิ่งหนีตำรวจด้วยรถ 1.9 แต่งของเรานะครับดูสติ๊กเกอร์ข้างรถเดไม่ซิ่งก็นอน เดี๋ยวจะพาติดดาวแล้วใช้รถคันนี้หนีดูนะครับว่าจะหนีพ้นหรือเปล่า เปลี่ยนเทอร์โบแล้วนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงเป็นแบบ เจาะแล้วก็แบบฝาใสโชว์ห้องเครื่องนะครับ เบาะข้างในเปลี่ยนทุกใบแล้วก็ ติดถังน็อตมาพร้อมเลยครับกระจกเป็น คาร์บ ของแท้แล้วก็ ย้ายหม้อน้ำอินเตอร์มาไว้ข้างหลังแล้วนะครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ข้างหลังแล้วก็ค้ำท้าย เอาฝากระโปรงออกทะเบียน 999 94 ตัว นี่ครับย้ายแบต ย้ายหม้อน้ำมาไว้ข้างหลังนะครับโคตรเท่ โอเคเดี๋ยวแถมอีกหน่อย เดี๋ยวจะเอารถกระบะคันนี้ ทำให้ติดดาวแล้วก็ซิ่งหนีตำรวจกันนะครับมาดูว่า จะหนีพ้นหรือเปล่าเดี๋ยวขอไปทำให้ดาวขึ้นก่อนนะครับ เจอกันตอนที่ว่าหนีตำรวจเลยนะครับ
My car!
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ติดดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 3 ดาว 3 ดาว ตำรวจไล่ยิงเราแล้วนะครับ ตอนนี้ จะหนีรอดหรือเปล่า โอ้โห รถโหลดเตี้ยมันลำบากจริงๆ อ๋อ ตำรวจฟาร์ม อ๋อ ระเบิดนั่นน่ะ เนียบ ตำรวจขยันชนมากๆ ใช้ 1.9 เนี่ย ต้องหนีดู ฟ้าม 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 อุ้ย อุ้ย